อากาศเย็นสบายจังเลยค่ะ มีลมเบาๆ ฝนตกพรำๆหยุดไปแล้วเมื่อกี้นี้ค่ะ ดูสิคะ ใบไม้ กิ่งไม้ สดชื่นค่ะ เมื่อโดนฝน เนาะ สดชื่น มีลมมีฝนเนี่ย สบายจังเลยนะคะ สบายกาย สบายใจ สบายทั้งกายทั้งใจเนาะถ้าอากาศดี ดูสิคะ โอ้ สบายกาย สบายใจ